ผู้แข่งขันคนต่อไปครับ ตัวพ่อคนนี้จะมากับเพลงแดนซ์ที่จะชวนคุณเต้นกันยันเช้า เช้าไม่กลัวกันหมายเลข3
ตาต่อตากับเธอจะเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว หัวใจฉันมันวิวปลิดปลิวไม่รู้ไปไหนตอนไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
หมายเลข3กันนะครับกับเช้าไม่กลัว
ขอบคุณครับ
โอ้โห อ่ะ ชอบไหม น้องกันครับ คือน้องเนี่ยร้องเพลงที่แบบว่าฮอตฮิตมากในผับเช้าไม่กลัวแต่น้องเต้นเหมือนไม่เคยเข้าผับเลยนะครับ เขินไหมเพลงแดนซ์
เขินครับ
เขินแต่ว่าชอบใช่ไหม
ครับ
เขาชอบกัน พี่ม้าเนี่ยโอ้โหหัวเราะตลอด พี่ม้าเป็นยังไงบ้างน้องกัน
ฉันนึกว่าไปเดินพาเหรด <laughs> มาร์ชมาเลยนะตึงตึงตึง พอมาร์ชเสร็จแล้วก็เต้นอาราบิกต่อ5 6ก็ คือคนเรามันจะพร้อมเพรียงไปหมดซะทุกอย่างคงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะคนเราที่สามารถจะร้องเพลงและให้คนแก้ผ้าได้เนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยนะบางคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้หรอกจริงๆจะบอกให้คุณสามารถทำให้การฟังเนี่ยนะเวลาคนฟังแล้วแบบมันเซ็กซี่เหลือเกินเนี่ยนะมันเซ็กซี่เข้าไปถึงกระดูกเลยนะจะบอกให้ แค่นั้นนะก็เต็มร้อยแล้วอยู่ๆจะมาให้แบบว่าโอ้โหถึงขนาดนั้นแล้วต้องลุกขึ้นมาแบบว่ามีใจ แบบตุ้มตามเต้นไปด้วยคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่า ก็ไม่ ก็น่าแปลกใจพอสมควรเหมือนกันว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะเพราะว่าสามารถที่จะ ใช้ได้เลยทีเดียว
ขอบคุณครับ
ฉันชอบคุณมากๆเลยฉันชอบคุณมากค่ะ
พี่เพชรครับเป็นไงบ้างน้องกัน
ก็เหมือนอย่างที่พี่มาพูดนะครับคือคนที่เก่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำได้ทุกอย่างนะ การทำให้พี่นึกถึงว่าสมัยตอนที่พี่ยังเล่นดนตรีอยู่ในบาร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือเราบางทีเราต้องเล่นเพลงเต้นรำแต่พี่รู้สึกแย่ทุกครั้งก็เลยตัดสินใจไม่เต้นนะครับคือเล่นไปด้วยแล้วก็คือเล่นเฉยๆเพราะงั้นครั้งต่อไปถ้ากันต้องทำอย่างนี้อีกนะคือมั่นใจพี่ขอขาตั้งไมค์กับไมค์แล้วยืนร้อนนิ่งๆเลยเพราะว่าเราอยู่นิ่งๆแล้วเท่ อย่าเต้นนะครับเพราะว่า คือไม่อยากให้เต้นอ่ะเพราะว่าภาพนิ่งๆมันดีอยู่แล้วแค่นั้นแหละ
ต้องพี่โจ้แล้วล่ะเรื่องเต้นเป็นไงบ้าง
ก็เรื่องเต้นเป็นการเต้นที่เฉ่มที่สุดนะในผู้เข้าประกวดทั้งหมดแต่มันเป็นเฉ่มที่น่ารักชะมัดเลยนะครับ น่ารักมากๆนะครับ มันมีความตั้งใจมันมีความพยายามแล้วมันก็มีเหมือนกับตอนนี้อาจารย์ฝ่ายปกครองมานั่งตรวจงานอยู่อะกลัวไปด้วยแล้วแต่ท่าเห็นด้วยกับพี่เพชรไอ้3ท่า4ท่าที่มันดูน่ารักมากๆอันนั้นนะพอมันทำแล้วมันโอ้โหมันสว่างปังขึ้นมาเลยอะแต่ว่าถ้าบรรดาเดินเกณฑ์ทหารเนี่ยมันเยอะมากก็ทำให้พี่มาก็เกิดความคึกคักสนุกสนานมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าการทำได้ทั้งสองแบบชอบครับ
ขอบคุณครับ
พี่สมศักดิ์ครับ
พี่สมศักดิ์ครับน้องการเป็นยังไงครับ
ครับน่ารักมากค่ะท่าเต้น เต้นเหมือนหลานพี่เลย แต่หลานพี่อยู่ป.1 อายุ7 ขวบ <laughs> นะครับ ก็ดีมากนะครับแล้วก็ท่าเต้นที่มันไม่ได้จังหวะเนี่ยพี่ถูกใจมากนะครับ คือทำอะไรก็ถูกใจไปหมดแต่สงสัยจังเลยน้องทำไม commentator นี่ชอบแก้ผ้าจังเลย อาจจะแก้ผ้าตลอดเลย
ฟังแล้วมันมีอารมณ์ไงพี่
มันมีอารมณ์มันเกิดอารมณ์มีอะไร
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
มันมีอะไรไหม
<laughs> อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ร้อยเสียงร้อยเสียง
เอาล่ะขอร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างครับคราวนี้เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษกันบ้าง อย่าให้ผิดหวังนะ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับถึงวิการจะเต้นไม่เป็นแต่ว่าก็น่ารักดีครับ <laughs> ก็ จะบอกว่าใช่โหวตให้พี่ Gun ถึงเช้าก็ไม่เหนื่อยครับ <laughs> ของครับ
นั่นคือความคิดเห็นจาก100เสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบกันนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข3และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลข 3 หลังจากนั้นกดโทรออกครับ Gun หมายเลข3ขอบคุณ Gun มากครั
ขอบคุณครับ
บ